เอาเริ่มเลย นั่นแหละ เฮ้ย เฮ้ย เอาผัดเลยลูก ผัดเลย เบาๆ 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 ลูก เบาๆ เบาๆ กระทะจะคว่ำ โอ้ย เรียบร้อยครับ หมุน หมุน หมุนอ่ะ หมุน หมุน หมุนอ่ะ หมุน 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 อ่ะ หมุนงวงให้ดูหน่อยครับ คนเก่งของแม่แม่ FC หมุน หมุน หมุนอ่ะ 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 เหมือนทำประชดเลย ดูหมุนเหมือนไม่มีแรงเลยลูก เออ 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 เร็ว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  เสียกินกล้วย เร็วเร็วเร็ว คนไหนทำเก่งจะให้กินกล้วยครับ อ่ะ หมุน หมุน หมุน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 อ่ะ หมุน หมุน สังเกตที่งวงครับ เฮ้ย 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 โอ้โห เก่งครับ คนเก่งต้องมีรางวัลครับ คนเก่งต้องมีรางวัลครับ ทำท่าเหมือนง่วงนอนมากครับท่านผู้ชม อันนี้ก็ช่วงประมาณนะครับ บ่าย 3 โมงนะ ดู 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 ทำงวงไหม พัดเข่า พัดเข่า พัดเข่าอ่ะ พัดเข่า พัดเข่า พัดเข่าอ่ะ พัดเข่า พัดเข่า พัดเข่าอ่ะ พัดเข่า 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 FC ครับ มากี่จานครับ ผัดข้าว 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 มีการตวัดงวงนะ อันนี้หมุนนะครับ หมุนงวง ควงตะหลิวนะครับ เอาทำดี เร็ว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  จะให้รางวัลเร็ว เดี๋ยวบอกแม่ FC จะเอากี่จานครับ ผมเนี่ยทั้งง่วงนอนด้วย ทั้งผัดให้กินไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ สั่งจองมันครับ ตำส้ม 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 เดี๋ยวจะให้ตำส้มแล้ว หมุนงวง หมุนควง ควงงวง ควงตะหลิว โอเค เดี๋ยวไปเอาตะหลิวมาให้น้องดาวนะครับ เดี๋ยวว่าการเป็นเชฟดาวนะครับ เขาจะทำแบบไหนนะครับ ติดตามไปเรื่อยนะครับ ตอนนี้เราก็มาเอากล้วยนะครับ เพื่อจะไปให้ น้องดาวนะครับ ลูกชายเทวดาของแม่แม่ FC พ่อพ่อ FC นะครับ กล้วยนะ น่ากินมากนะครับ เอาไหมนี่ เจ้าตะหลิวหรือเจ้ากล้วย กล้วยก่อน เอากล้วยก่อน อึ๊บ ให้เจ้าตะหลิว อ่ะ เจ็บ อ่ะ หมุนหมุนหมุน อ่ะ หมุนหมุนหมุน อ่ะ หมุนหมุนหมุนก่อนเร็ว อ่ะ หมุนหมุนหมุน เออ หมุนหมุน เอา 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 หมุน เฮ้ย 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 เขาไม่ได้ทำแบบนั้นเฮ้ย อ้วน เฮ้ย เฮ้ย หมุนหมุนหมุน เอาแลกเปลี่ยนกันนะ อ่ะ อันนี้นี่หมุนหมุนหมุน อ่ะ หมุนหมุนหมุน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เขาไม่ได้ทำแบบนั้น เออ เออ เอาพัดเข่า พัดเข่า พัดเข่า เออ พัดเข่า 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 เออ พัดเข่าดีๆ อ่ะ อ่ะ พัดเข่า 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 เออ พัดเข่า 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 เออ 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 พัดเข่า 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 เออ เยอะ เออ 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 อันนี้เรามีรางวัลให้แล้ว เออ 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 พัดเข่า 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 เออ พัดเข่า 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 เออ พัดเข่า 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 อ่ะ มีรางวัลให้ เออ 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 เนี่ย เอา พัดเข่า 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 เออ พัดเข่า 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 เออ พัดเข่า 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 เบ้ย เก่ง พัดเข่า พัดเข่า เออ เออ พัดเข่า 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 เออ เอ้ย เอ้ย เออ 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 พัดเข่า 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 เออ พัดเข่า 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 เออ พัดเข่า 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 เออ เอาดีๆ คนเก่ง เก่ง เก่ง เอา เอา เก่ง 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 เอา เก่ง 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 พัดเข่า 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 แม่ FC เร็ว เร็ว เอาสูง อ่ะ เอาพัดเข่า พัดเข่า เออ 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 เอาพัดเข่า พัดเข่า พัดเข่า เออ พัดเข่า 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 เออ พัดเข่า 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 เออ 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 พัดเข่า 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 เดี๋ยวผมจะไปเอาอะไรนะ กระทะ เฮ้ย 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 โอ้โห ลีลานี่สุดยอดมากครับ เร็ว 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 อ่ะ พัดเข่า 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 เออ อ่ะ พัดเข่า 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 เออ อ่ะ พัดเข่า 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 เออ ลีลา ลีลาควงตะหลิว เออ พัดเข่า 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 เออ เอาเร็ว พัดเข่า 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 เออ พัดเข่า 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 เออ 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 พัดเข่า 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 เออ พัดเข่า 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 เออ ดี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  เอ้ย นี่ทำเป็นว่ะ อายะ เข้าท่า เอ้ย เฮ้ย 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 เออ เฮ้ย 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 เดี๋ยวผมไปเอากระทะมาก่อน เอามาเลย เอากระทะมา มานี่ เอาของจริงนะครับ ของจริง ของจริง มาลองดูว่าอ้วนจะทำไหม ไป เอาวางเลย วาง วางหน้าน้องๆ นั่นแหละ เอาเตา ตั้งเตาขึ้น เอาวางไว้ โอเค โอ้ย ของจริงนะครับ ของจริง ท่านผู้ชม ของจริงนะครับ ไม่ได้ล้อเล่นนะครับ น้องดาวจะทำนะครับ เออ เออ นั่นแหละ โอเค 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 เอาเริ่มเลย เออ นั่นแหละ เออ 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 เอ้ย เอ้ย เอา ผัดเลยลูก ผัดเลย เออ เบาๆ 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 ลูก เบาๆ เบาๆ กระทะจะคว่ำ โอ้ โอ้ยเรียบร้อยครับ ผัดกล้วย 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 กล้วยทอด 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 เอากี่ชามครับ แม่ๆ ครับ พ่อๆ ครับ FC ครับ ท่านผู้ชมครับ เอาเร็ว เอา เอา คนแล้วลูก คน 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 คนแล้วคน ผัด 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 ถอย ผัด ทอดกล้วยนะ ถอย นั่น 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 เอาเลย แล้วผัดดีๆ ดีๆ บ่ถืก บ่ถืกกล้วย บ่ถืกกล้วย ถอย เอา ผัด ผัด นั่น นั่น ผัด นั่น เอาดีๆ ลูก เอา ดังๆ เอาเลย ครับ เสียงด้วย เชฟเก่งมากเลย เชฟ เชฟ เอา เชฟ เอาผัด ผัด ผัด เอาผัด ผัด ข้าวผัด ครับผม โอ้ มีข้าวผัดด้วย สั่งจองด้วย โอเค เอาผัดข้าว ผัดข้าว มีข้าวด้วยนะครับ ข้าวนะครับ เอาเชฟ เอาผัดข้าว ผัดข้าวก่อน มีข้าวด้วยนะครับ เอา เฮ้ย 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 ข้าวอ่ะ เอา ไป เฮ้ย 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 เก่ง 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 ว้าย กล้วยทอดก็กินของมัน ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ คลิปนี้นะครับ สร้างคอนเทนต์นะครับ ให้น้องดาวนะครับ ทำกับข้าว ทอดกล้วย ผัดข้าวนะครับผม ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมนะครับ ช่วยซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ อย่าลืมกดติดตามนะครับผม จะไม่พลาดนะครับ คลิปวิดีโอใหม่ๆ นะครับ วันนี้ก็มีแม่ FC มาสั่งจองด้วย 100 คะแนนนะครับ ข้าวผัดหนึ่งจานนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ ก่อนเร็ว ครับ เสียง เชฟ ขอเสียงหน่อย ขอเสียงอีก บ๊ายบาย